สวัสดีค่ะนักเรียนป สาม วันนี้เราจะมาขึ้นกันเรื่องโจทย์ปัญหาการหารนะคะ อ่าดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเลย ต้นกล้าขายแซนด์วิชได้เงิน สามร้อยยี่สิบแปด บาท แซนด์วิชราคาชิ้นละ แปด บาท ต้นกล้าขายแซนด์วิชได้ชิ้นได้กี่ชิ้นนะคะ ข้อนี้เขาบอกขายแซนด์วิชได้เงิน สามร้อยยี่สิบแปด บาท ซึ่งแซนด์วิชหนึ่งชิ้นเนี่ยราคา แปด บาท เขาถามว่าต้นกล้าขายแซนด์วิชได้กี่ชิ้น อ่า มาดูอันแรกกันเลย อันแรกโจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามคือคำถามถูกไหมคะ เขาถามว่าอะไร เขาถามว่าต้นกล้าขายแซนด์วิชได้กี่ชิ้น หนูก็เอาลงมาเขียนเลยค่ะ อ่า ลอกจากโจทย์เลยนะ ต้นกล้า ขายแซนด์วิชได้กี่ชิ้น โอเค ต่อมา สิ่งที่โจทย์บอก โจทย์บอกอะไรมาบ้าง อะไรก็ตามที่ไม่ใช่คำถาม ไม่ใช่สิ่งที่โจทย์ถาม เป็นสิ่งที่โจทย์บอกทั้งหมดเลย โอเคไหม ข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามคือต้นกล้าขายแซนด์วิชได้กี่ชิ้นถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากที่โจทย์ถามเนี่ยจะเป็นที่โจทย์บอกหมดเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์บอกก็คือทั้งหมดตรงนี้เลยค่ะ ต้นกล้าขายแซนด์วิชได้เงิน สามร้อยยี่สิบแปด บาท แซนด์วิชราคาชิ้นละ แปด บาท เขียนเลยค่ะ ต้นกล้า ขายแซนด์วิชได้เงิน สามร้อยยี่สิบแปด บาท แซนด์วิชราคาชิ้นละ แปด บาท อ่า โอเค เสร็จแล้ว ต่อมาประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้เอามาทำอะไรกันเอ่ย เอามาหารถูกไหม เขาบอกว่าขายได้ สามร้อยยี่สิบแปด บาท ราคาชิ้นละ แปด บาท อยากรู้ว่าขายได้กี่ชิ้น ก็ต้องเอามาหาร เอา สามร้อยยี่สิบแปด ตั้ง หารด้วย แปด เท่ากับสี่เหลี่ยม อ่า โอเค ทำไมถึงเอา สามร้อยยี่สิบแปด ตั้ง เพราะ สามร้อยยี่สิบแปด เขามากกว่า แปด ถูกไหม เนี่ยเขามากกว่าก็เลยต้องเป็นตัวตั้งนะคะ เวลานักเรียนตั้งหารให้เอาเลขที่มากกว่าตั้งก่อนทุกครั้ง โอเคไหม ให้เอาเลขที่มากกว่าตั้งก่อนทุกครั้งนะคะ ย้ำนะ เออ โอเคนะคะ คราวนี้วิธีทำ วิธีทำ หนูก็เอาสิ่งที่โจทย์บอกเนี่ยมาเขียนก่อนเลยนะคะ วิธีทำเนี่ยเราจะเขียนจากประโยคสัญลักษณ์ ประโยคสัญลักษณ์อันแรกของเราเป็นตัวอะไรขึ้น สามร้อยยี่สิบแปด ใช่ไหมคะ หนูก็มาดูคำที่มันอยู่นำหน้า สามร้อยยี่สิบแปด ในโจทย์ สามร้อยยี่สิบแปด เขาอยู่ตรงนี้ถูกไหม คำที่นำหน้า สามร้อยยี่สิบแปด คืออะไร ต้นกล้าขายแซนด์วิชได้เงินถูกไหมคะ หนูก็เขียนเลยต้นกล้า ขาย แซนด์วิช ได้เงิน อ่ะ สามร้อยยี่สิบแปด บาท ต้องใส่หน่วยด้วยนะคะ เพราะว่า สามร้อยยี่สิบแปด เขามีหน่วยบาทถูกไหม โอเค เวลาหนูเขียนบาท หนูเขียนชิดขวาสุดของเส้นเลยนะคะ ต่อมาเขาบอกหารด้วยแปด อ่ะ หารด้วยแปด มาดูเลขแปดแล้วสิ เลขแปดเราอยู่ตรงนี้ หนูก็ต้องเอาคำที่อยู่หน้าเลขแปดมาเขียน เขาบอกว่าอะไร แซนด์วิชราคาชิ้นละ ถูกไหม หนูก็เขียนเลยค่ะ แซนด์วิช ราคา ชิ้นละ แปด บาท อ่ะ ดูนะครูเขียนตัวเลขตรงกันนะคะ คำว่าบาทก็ตรงกัน ด้านหน้าก็ตรงกันเนาะ พยายามเขียนให้ตรงกันนะคะ ต่อมาบรรทัดสุดท้าย บรรทัดสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องเอาสิ่งที่โจทย์ถามมาเขียน ก็คือตรงนี้เลย สิ่งที่โจทย์ถามมาเขียน เขาถามว่าอะไร ต้นกล้าขายแซนด์วิชได้กี่ชิ้นถูกไหมคะ แต่เวลาที่หนูเขียนเนี่ย หนูไม่ต้องเอาคำถามมาเขียน เช่นกี่ชิ้นกี่บาท เท่าไหร่ ยังไง อย่างเงี้ยไม่ต้องนะคะ หนูเอามาเขียนแค่ต้นกล้าขายแซนด์วิชได้พอเนาะ อ่ะ เขียนว่าต้นกล้า ขาย แซนด์วิช ได้ อ่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ย หนูก็เอาตรงนี้มาเขียนค่ะ สามร้อยยี่สิบแปด หารแปด เท่ากับ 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 เท่ากับหน่วยเป็นอะไรเอ่ย เขาถามว่าได้กี่ชิ้นถูกไหม ได้กี่ชิ้น ได้กี่ชิ้น แสดงว่าหน่วยข้างขวาของเราต้องเป็นชิ้น ใครอย่าใส่บาทมานะคะ หนูต้องดูว่าเวลาเขาถามเนี่ย เขาถามเป็นอะไร ข้อนี้ถามเป็นกี่ชิ้น หนูก็ต้องตอบหน่วยเป็นชิ้น ถ้าเขาถามเป็นกี่บาท หนูก็ตอบหน่วยเป็นบาท ถ้าเขาถามว่ากี่อัน ก็ตอบหน่วยเป็นอัน ต้องตอบตามโจทย์นะคะ ห้ามคิดเองนะ อ่ะ สามร้อยยี่สิบแปด หารแปดได้เท่าไหร่เอ่ย ทดในกระดาษทดค่ะ อ่า สามร้อยยี่สิบแปด ตั้ง อันนี้หนูทดในกระดาษทดนะคะ หารด้วยแปด หารยาวนะ แปดคูณอะไรได้สามมีไหมคะ ไม่มีใส่ศูนย์ ต่อมาเอาสามไปรวมกับสองเป็นเท่าไหร่เอ่ย สามสิบสอง แปดคูณอะไรได้สามสิบสองคะ มีไหม แปดคูณอะไรได้สามสิบสอง แปดสี่นั่นเอง ถูกไหมเอ่ย อ้าว เส้นคูณหาย อ่า แปดสี่ได้สามสิบสอง ใส่สามสิบสองแล้วใส่เครื่องหมายลบค่ะ ขีดเส้นหนึ่งเส้น สองลบสองได้ศูนย์ สามลบสามได้ศูนย์ ดึงแปดลงมา อ่ะ คราวนี้แปดคูณอะไรได้แปดเอ่ย มันก็คือ แปดหนึ่งแปด ถูกไหม ใส่เลยค่ะ แปดหนึ่งได้แปด ใส่เครื่องหมายลบ แปดลบแปดได้ศูนย์นะคะ มีตัวอะไรให้ดึงลงมาไหม ไม่มี ถ้าไม่มีถือว่าจบแล้วนะคะ เสร็จสิ้นแล้ว ข้อนี้เราจึงจะได้เป็น สี่สิบเอ็ด จะได้เป็น สี่สิบเอ็ด ชิ้น จากตรงนี้ จากข้างบนนะคะ สี่สิบเอ็ด ชิ้น ตอบตอบ เวลาตอบ เอาตรงไหนมาตอบ เอาบรรทัดสุดท้ายตรงนี้เลยค่ะ มาตอบ นี่ เอามาใส่เลยนะ ต้นกล้า ขาย แซนด์วิช ได้ สี่สิบเอ็ด ชิ้น อ่า เอา สี่สิบเอ็ด ชิ้นมาใส่ เขียนเป็นเลขไทยค่ะ สี่สิบเอ็ด ชิ้น เอาแค่คำตอบมาใส่พอนะคะ สามร้อยยี่สิบแปด หารแปด เนี่ย ไม่ต้องเอามาใส่นะคะ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ นะคะ เวลาเขียนวิธีทำเนี่ย ครูขอพูดนิดหนึ่งเพิ่มเติม เวลาเขียนวิธีทำตรงนี้ให้หนูเขียนจากประโยคสัญลักษณ์นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของเราเนี่ยมัน สามร้อยยี่สิบแปด หารด้วยแปด ถูกไหมคะ สามร้อยยี่สิบแปด หนูก็ต้องดูไปดูในโจทย์ สามร้อยยี่สิบแปด อยู่ตรงไหน หนูก็ต้องเอาตรงนั้นมาเขียนนะคะ โอเคไหม บางครั้งเนี่ยเลขมากอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ขึ้นต้นตัวแรกก็ได้ เขาอาจจะเป็นเลขน้อยขึ้นก่อนก็ได้ค่ะ บางข้อเนี่ยเขาอาจจะเอาเป็นแปดขึ้นก่อนก็ได้ แต่เวลาหนูเขียน หนูต้องเขียนคำที่มันอยู่หน้าเลขมากเท่านั้นนะ หนูจำได้เปล่าเนี่ย สามร้อยยี่สิบแปด เราเป็นตัวตั้ง ปกติเวลาเราตั้งเราต้องเอาตัวมากตั้งเสมอ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนบรรทัดแรก หนูต้องไปดูว่าตัวมากตัวเนี้ยมันอยู่ตรงไหนของโจทย์ แล้วเอาคำที่อยู่ข้างหน้ามาเขียนนะคะ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ขึ้นด้วยต้น อาจจะไม่ได้ขึ้นต้นด้วยประโยคแรกเสมอไป บางครั้งอาจจะอยู่ประโยคหลังก็ได้เนาะ ถ้าเขาอยู่ประโยคหลัง หนูก็เอาประโยคหลังมาเขียน โอเคไหมคะ อืม เพราะว่าโจทย์เนี่ยมันสามารถขยับไปได้ อาจจะเอาอันนี้อยู่หน้า อันนี้อยู่หลังก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนดูดีๆนะคะ อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ไม่ยาก เป็นการหารเหมือนเดิม แค่ต้องเขียนสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์บอก แล้วก็ประโยคสัญลักษณ์ วิธีทำเพิ่มนะคะ โอเคนะ อ่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ